สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดีพ่อลุงแม่ป้าเด้อน้าบ่าวอาวอา ผู้บ่าวผู้สาวเนาะ ผู้แก่ผู้เฒ่า สบายดียามสวยๆในจักน้อยพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องบ่าวลาวพากินอีกคือเก่าเอาอีกอ่ะบ่าวลาวพากินว่าซั่น มื้อนี้เปลี่ยนชื่อช่องพี่น้องเอ้ยบ่าวลาวพากินอืมเปลี่ยนคลิปนี่แหละ เนาะพอกำลังสิกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย กำลัง เตรียมจะกินข้าวเช้าเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ เปิดภาพบรรยากาศมาแดดพี่น้องเอ้ยรายงานสภาพอากาศเด้อมื้อนี้ท่าทางว่าสิฮ้อนเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าแดดแจ่มแต่เช้าแท้ๆฮ้อนแล้วมันเข้าสู่ภาวะปกติแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เนาะ หลายคู่หลายคนบัดสิถามว่าอ้าวบ่าวรอนเฮ็ดพี่ซังอะนะ กางแหยงอ้อมแหยงไว้นะเฮ็ดหยังอะนะอ้อมแหยงไว้นะพี่น้อง ปลูกอะนะพี่น้องเอ้ยปลูกมะเขือเนาะ มะเขือมะเล่น อ่าอะไรคือมะเล่น มะเล่นคือ อิหยังวะภาษาไทยเอิ้นอิหยัง มักเล่นภาษาไทยเอิ้นพี่ซังเกาะ อ้าลืมอีกแล้ว <coughs> ขออภัยพี่น้องเอ้ยแบบมันลืมมันก็ลืมไปดื้อๆแบบนี้แหละ มักเล่นมะเขือเทศเออโอ้ยมะเขือมะเขือเทศโอเค แล้วก็ดอกไม้นำครับปลูกดอกไม้ฮะเนาะเพราะว่า เอาเอาไว้ บูชมบูชาแหละวันพระวันศีลพี่น้องเอ้ยดอกไม้ก็ดีเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยกำลังปิ้งปลาย่างปลาอยู่นี่เด้นี่ ควันตวดๆอยู่ควันกลุ่มๆอยู่มันๆ เนาะ ปลามันๆเลยล่ะเพราะว่า ปลาตึกมาใหม่ๆ ไปไล่มองกับหมู่มื้อวานนี่แหละเมื่อบ้านโนนหังนะก็ไปไล่มอง ม่วนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ ทั้งม่วนทั้งหนาวแต่ว่าเฮาน่ะ มันหนาวมันเย็นพี่น้องเอ้ยลงไปในน้ำเลย <coughs> เฮาน่ะ มุดบ่เก่งหั้นเด้เนาะมุดน้ำบ่เก่งคือหมู่ หมอนั่นน่ะมันพานอีหลีพานปลาพี่น้องมันเซียนเนาะขนาดมุดลงไปนี่มันยังกำปลาขึ้นมาเลย คุบไปนำใบตงใบตองมึงฮะนำขี้ยงขี้เหงื่อมันก็ได้ปลาขึ้นมาเลย มุดน้ำบ่เก่งยังแต่เฮานี่แหละ เฮานี่มุดน้ำบ่ค่อยเก่งเท่าใดพี่น้องเอ้ย มันนั่นมันหนาวอยู่ไปเฮิงแล้วมันก็หนาวก็เย็นเนาะ ปลากระบอก ปลากระบอก ปิ้งปลากระบอกตำ จ้ำแจ่วบ่หรือว่าตำหมักถั่วหมักหุ่งไปจั่งซั้นแหละเนาะบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ของกินบ้านๆ ปิ้งปลากระบอกใหม่ๆฮ้อนๆปั้นข้าวเหนียว ลงมือเองพี่น้องเอ้ย สิลงมือตำเอง พริกแบบพริกแห้ง มันเลยตำยากพริกแห้งพริกห่าว หมากถั่วก็เป็นตาตำแซ่บพี่น้องเอ้ยหมากตึงๆเนาะ เว้ารายใหญ่ห่างเด้ ปาดหมากเล่นใส่ก่อน หมากนาว พอ ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าสาวไรเพิ่นต้มเองได้อันนี้พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งเพราะว่าบ่มั่นใจว่าปลาแดกมันสิ เค็มบ่หั้นนะก็เลยใส่ส่ำนี้ก่อน กับปลาแดกมัน บ่เค็มเราก็เติมได้ เราต้องกันไว้ก่อน อืมหอมอีหลี ตำแบบบ้านๆนะพี่น้องเอ้ยน้ำตาลบ่ใส่เด้ ไม่ชอบ สาวไร่ซักผ้าอยู่ก็เลยเฮ็ดกับข้าวสู่กินมื้อนี้ ซิมก่อน อืม สุดยอด แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกับข้าวเช้าเฮามื้อนี้ หมดจอมากินนำกันโลด ปิ้งปลาใหม่ๆร้อนๆตำหมักถั่วสดๆเนาะ ฝีมือเฮาเองมื้อนี้ เป็นไดหน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง บ่อยากสิพากแล้วนะ ลงมือลงมือกินข้าวสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องว่าสุขุทุกคน หนึ่งวันกินข้าวเช้านำกันเด้อ สิว่าเอาหายไปใส่เด้อพี่น้องเอาไปซักผ้าเอาเข้ามา มารอนี่กับข้าวถา
แซ่บบ่ บ่แซ่บก็กินโลดนะ เนาะเฮ็ดให้กินแหละ อย่าไปว่าบ่แซ่บได้ต้องส้มว่าแซ่บไว้ก่อนโลด ภาษาคนเฮ็ดเขาสิ บ่อยากเฮ็ดอีกได้ฐานะ ประมาณนั้นพี่น้องเนี่ย อืม ปลากระแยงเฮา
จริงๆยังมีผักกระแยงใหม่ น้ำหมู
อยู่ไส
อยู่หน้าคนละ
อืม เราเองนะว่าอยู่ให้หน้าผม
ในตู้เนี่ยก็มีแต่ผมให้กิน เลยแกงทำไม มันบ่หลาย เพิ่มถั่วยังแกงแห้งยังไม่มีเลยเนาะ
อืม
หันปลูกได้ไปขายตอนนี้ก็สิดี หามาสองพัน
จะไปขายแม่ค้าเบิ่ง คือพี่ลึกแต่แม่ค้าแข็งแรง
สิบหมากหาพัน
มาตัวขาดตลาด ยังแซ่บอยู่เลยยังหอมอยู่ ผักกระแยงแห้งพี่น้องก็กินกับตำหมักถั่ว เข้ากันคือเก่า
ไก่ตัวใดเนาะ
ไก่เฮาบ่วะ
อืม ก็ว่าไก่ผูเตี้ยนะ
มันไล่กันเนาะ ยังแห้งไหนจังน้อยตำหมักถั่วเฮา
ก็มาแบบ
หมากมันใหญ่โพดบ่จัก
อืม ของตำแบบ ตำคือยายกับตำเลย
ไป
ลาซานนั่นเด้ตำมาตัวแหลก ตำเพราะมันบวบๆออกมา ปลาเผาอย่างนี้ ลูกเคยปลาอย่าง
อืม
ตำมันเนาะ หน้าบวบอีก
เสียงตู้เย็นมันดังเหมือนมันทำงาน ดังอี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 
ทำงานดุ
ทำงานดูโพดเลย
ว่ามีของบ่ คือตู้เย็นในเฮือนชายนะ
ไปเอา
มาบ่เสียเลย ไม่น่าแซ่บเลยค่ะ
อยู่แต่เฮือนแม่พี่
อืม
แต่น้ำเย็นกันเนี่ย
อืม
มากินอยู่พี่
กินไป เสียบมือละครึ่งชั่วโมงพอหมอถอดออก อุ่นเครื่อง ตู้แช่ก็มี ไม่เหือนนะ
จะน้อยนอกมาหาบอกค่อยๆมาอยู่แล้วพี่เนาะ
ไป
ใช่
อืม
เงินเจ้าของแล้ว
แต่ว่าหนึ่งข้าวนะหนึ่งของไผของมันได้
อืม
เฮ็ดกินก็เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับมาเบิ่งมาชมเนาะบอลอิ่มได้ไปกินต่ออยู่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจเฮาในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหักหน่อยๆก็ให้หักกันนานๆหน่อยได้ เนาะช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีก็จังได๋ก็สู้ๆกันไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็สู้คือกันแหละพี่น้องก็สู้คือกันเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี